เพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองสังเกตต้นข้าวนะระยะนี้ เนี่ยระยะที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยครับ ที่ขึ้นเป็นอินเสิร์ตเนี่ยนะ ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเลือกทำอะไรครับ ระยะนี้ ข้าว ระยะนี้ก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยก็ น่าจะประมาณสิบสอง สิบประมาณสิบสองวันประมาณนี้ครับ เฉลี่ยนะ ถ้าเป็นปกติถ้าสภาพอากาศปกติตอนนี้ หว่านปุ๋ยไปแล้วครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งใจอยู่ครับ คือผมมันมีปัญหา ที่ลึก ไอ้โซนตรงนู้น นู่น ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นอะ มันขึ้นน้ำช้าผมก็เลยรอรอข้าวตรงนั้นให้ขึ้นน้ำตอนนี้ก็ขึ้นหมดแล้วครับ ผมจะเล่าเรื่องนี้เพื่อนๆ ผมจะเล่าเรื่องใส่ปุ๋ยรอบแรก นะ สำหรับผมเองนะผมย้ำนะสำหรับผมเอง และผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเอามา นำส่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันไม่ใช่การสอนนะเพื่อนๆนะแต่ มันคือการสร้างเรียลลิตี้ของผมที่มันมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำนาว่า ตัวเราเองอะ ทำอะไรลงไปบ้าง มีกระบวนการมีขั้นตอนมีหลักคิดมีแนวคิดมีวิธีการมีลำดับ process งานอย่างไง อยากให้ทุกคนได้เห็น แล้วแชร์แชร์กันแชร์แชร์กันไป ไปให้ทุกคนที่ใฝ่รู้ ที่อยากจะเรียนรู้ที่รักจะเรียนรู้ครับ อืม คือ อย่ามองว่าเราเก่งนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เก่งนะผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เก่งผมก็คือตาสีตาสาตามาเยเมียนเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละ นะครับ อ่ะวกกลับมาเรื่องนี้เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นต้นข้าวแล้วใช่ไหมครับ ต้นข้าวในคลิปวิดีโอเนี่ยนะเนี่ยต้นข้าวในคลิปวิดีโอเนี่ยนะ ปกติเนี่ย เวลาเพื่อนๆใส่ปุ๋ยรอบแรกเนี่ย เพื่อนๆจะรอข้าวเกือบเกือบยี่สิบหรือยี่สิบห้าวันใช่ไหมครับ โดยโดยโดยส่วนใหญ่นะเพื่อนๆจะทำกันแบบนั้นใช่ไหมครับ ผมจะเล่าจุดอ่อนจุดหนึ่งให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆลองมองดูสภาพดิน เนี่ยสภาพดินนะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราไม่เข้าใจแล้วก็เราก็ยังไม่แตกฉานนี่ก็เรื่องดินของเราเลยเนี่ยเพื่อนๆเรารู้หลักการพื้นฐานเรารู้แต่การปฏิบัติเรายังไม่แตกฉานเลย คือดินเราอะเวลามัน มันทำนาถีมันทำนาช้ำอินทรีย์วัตถุมันต่ำเนี่ยเพื่อนๆพอมันเตรียมมันเค้นเลนแล้วมันเตรียมเทือกได้ปุ๊บพอเวลามันผ่านไปสักประมาณสักสิบ สิบกว่าวัน ดินที่เราเตรียมอ่ะเพื่อนๆมันกลับไปแน่นเหมือนเดิมเพื่อนๆลองไปเดินดูดิ แปลงนาใครที่เพื่อนๆเดินลัดนาหรือว่าหว่านปุ๋ยนะ หรือว่าหว่านยาหรือว่าฉีดยานะเดินลงไปแล้วมันไม่จมอ่ะ แปลงนาแปลงนั้นนี่คือ ทำใจไว้เลยแย่สุดๆอ่ะ เออ ไอ้ที่นี่แย่สุดๆเกิดอะไรเพื่อนๆทรงข้าวมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ ไม่เป็นแบบในภาพในคลิปวิดีโอนะทรงข้าวมันคือมันจะมีอาการเหลือง อาการเหลือง พูดกันตรงตรงๆเลยก็คืออาการขาดสารอาหารนั่นแหละ มันจะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ ตามวัยของมัน สาเหตุเกิดจากอะไรครับเพื่อนๆสาเหตุเกิดจาก ช่วงที่ต้นข้าวอ่ะมันหมดสารอาหารในเมล็ดแล้วเนี่ยมันจะเริ่มหากินเอง พอเวลามันเริ่มหากินเองปุ๊บเนี่ย ด้วยด้วยจุดอ่อนที่มันมีก็ดินเนี่ยเพื่อนๆมันทำให้รากอ่ะ มันแสดงขีดความสามารถของตัวเองได้ไม่เต็มที่เพราะอะไรเพราะมันมีความต้านทานและมันมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องดิน มันช้อนใช้ได้ยากเพราะดินอ่ะชั้นดินก็ปืดก็ถูกเปิดตื้นนะครับแล้วดินก็เป็นผลึกเป็นมันแน่นเป็นดานเร็ว อ่ะฟังไว้ดีๆนะ พอมันเร็วเสร็จปุ๊บการช้อนใช้ของรากก็ลำบาก พอมันลำบากเสร็จปุ๊บมันก็ช้ากว่ามันจะคืบได้แต่ละเซนแต่ละเซนแต่ละมิลแต่ละมิลมันก็มันก็ช้า พอมันช้าเกิดอะไรขึ้น ขาดสารอาหาร พอขาดสารอาหารเกิดอะไรขึ้น ข้าวก็ค่อยๆเหลือง อ่าผม ไม่อยากจะบูลลี่เพื่อนข้างๆนานะเพื่อนๆนะ คือมันมีข้อเปรียบเทียบเพื่อนๆมันมีข้อเปรียบเทียบ อย่างแปลงนะข้างๆหวานก่อนผมตั้ง โอ้จะเป็นเดือนเพื่อนๆตอนนี้ข้าวยังไม่ไปไหนเลย เรา ผม หวานที่หลังก็เกือบเดือนนะเพื่อนๆตอนนี้ของผม จะทันแล้วอ่ะ ก็ลองนึกดูสิครับ ผมถึงพูดเสมอไง ผมถึงยอมให้คุณคอมเพลนเราเสมอไง เพราะสิ่งที่ผมให้มันไม่ใช่การสอนแต่มันคือการแชร์ การแชร์เรื่องของเราอ่ะให้ทุกคนดู ว่า แนวทางที่เราทำมาเนี่ย มันควรจะเอาอย่างมันควรจะเอาเยี่ยงมันควรจะเอาอย่างไหม นะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับเราไม่ได้ชี้นำ เนาะ อ่ะ เมื่อเมื่อกี้คุณพอจะเข้าใจถึงบริบทของ ขีดความสามารถของรากกับ จุดอ่อนของดินคุณ แล้วใช่ไหมครับว่าเวลาคุณทำนาทีๆช้ำๆโดยที่คุณไม่เติมอะไรเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เนาะ ทีนี้ มันก็จะมาเข้าเรื่องของเหตุและผลว่าทำไมเราถึงต้องใส่ปุ๋ยเร็ว อืม ตรงนี้แหละสำคัญ ด้วย ขีดความสามารถของรากที่มันด้อย เพราะปริมาณสารอาหารมันต่ำในช่วงที่ดินเนี่ยที่เราใส่น้ำเป็นแบบนี้เพื่อนๆมันยังตกผลึกไม่แน่นพอมันมันยังเป็นดานไม่สมบูรณ์พอเนี่ยเพื่อนๆ เราเอา อ่าเคมีสังเคราะห์เนี่ย ใส่ไปกระตุ้นเนี่ย สำหรับแปลงนาที่ไม่ได้ฟื้นฟูนะ ใส่ไปกระตุ้นปึ้งปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆการขยายตัวของรากมันจะทำได้อย่างเต็มที่เลย พอมันถูกเคมีกระตุ้น พอมันทำได้อย่างเต็มที่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะชอนชัย ได้ลึกแล้วก็ได้มากกว่าเดิม นะ พอได้ลึกได้มากกว่าเดิมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเลยไอ้ชั้นดานอะชั้นชั้นที่มันเป็นผลึกไอ้ผิวบนอะ ลงไปถึงชั้นล่างที่เป็นชั้นโหลมได้เพื่อนๆพอมันลงไปได้เสร็จปุ๊บตอนนี้ข้าวมันก็จะไหลเลย อ่า มันจะเริ่มไหลเลยเริ่มโตวืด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 ขึ้นเลย ดังนั้น นี่ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูตามหลักคิด นะครับตามหลักคิดตามหลักปฏิบัติที่ผมทำอยู่นะ แล้ว ผมมีข้อจำกัดไหมว่า รอบหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นสูตรนั้นมันต้องเป็นสูตรนี้ สมัยก่อนเลยนะเพื่อนๆนะสมัยก่อนสมัยที่ผมยังไม่เคยฟื้นฟูไม่เคยปั๊บไม่เคยทำอะไรก็ดินก็นาเลยนะ ผมเลือก ผมเลือกปุ๋ยมากเพื่อนๆเลือกเลือกจนเป็นต้นทุนที่มันมันค่อนข้างสูง แต่ในปัจจุบันเนี่ย ผมไม่ได้เลือก ผมรู้แค่ว่าระยะหนึ่งเนี่ยผมต้องการใบผมต้องการต้นผมต้องการราก แต่สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือการยืดตัวของต้นข้าว และสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือการขยายกาบแต่ระยะเวลาของการขยายกาบมันยังไม่ใช่เวลานี้ ไม่งงนะครับ พอระยะเวลาของการขยายกาบผมบอกเพื่อนๆไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ คือระยะกี่วันครับพ้นสามสิบวันไปแล้วถูกไหมครับ ระยะนี้ผมต้องการมากที่สุดคือการยืดตัวของต้นข้าว เพราะฉะนั้น ธาตุอาหารที่จำเป็นและสำคัญที่สุดที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ผมก็จะใช้ไนโตรเจน ตัวเดียวๆเลย แต่ไอ้ไนโตรเจนตัวเดียวๆเนี่ย มันมีช่วงเวลาของการใช้นะครับ มันมีแอมโมเนียมมียูเรียใช่ไหมครับ มีไนเตรตใช่ไหมครับ ในอากาศเย็นๆแบบนี้เพื่อนๆช่วงสภาพอากาศเย็นมากๆแสงน้อยอย่างเงี้ย โดยปกติผมจะใช้ยูเรียนะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยผมใช้ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เลยครับเพียวๆเลย ทำไมถึงต้องใช้ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เพียวๆ แสงน้อย พืชผลิตพลังงานได้น้อย ถูกไหมครับ ความอิ่มตัวของ ความเย็นมันสูงถูกไหมครับ ทำให้ค่า พี เอช มันอยู่ระดับค่าค่าหนึ่ง ที่มันทำให้การเคลื่อนที่ของสารอาหารเป็นไปได้ต่ำเพราะอะไรครับเพราะพลังงานที่ผลิต มันได้น้อย กระบวนการทำงานของปั๊มโปรตอนลดลง พอลดลงขีดความสามารถของการดูดซับสารอาหาร ก็ต่ำลงด้วย ดังนั้น เราจึงมีความจำเป็นต้องอะไรครับ กระตุ้นด้วยไนโตรเจน เพียวๆอันนี้ส่วนตัวผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะย้ำนะส่วนตัวผมนะ แล้วผมจะไปคุมหรือผมจะไป control ช่วงไหนที่สำคัญมากที่สุดคือช่วงระยะสามสิบห้าวันไปแล้ว เราจะไปคุมเราจะไป control ในช่วงนั้น เราจะดูว่ามันจะไหลไหมนะครับมันจะเกินไหมมันจะ over ไหมเราก็จะไปดูช่วงนั้น และระยะนี้ผมจะใส่กี่กิโล สำหรับปุ๋ยยูเรียนะอันนี้ย้ำนะส่วนตัวผมเองนะย้ำผมย้ำมาหลายครั้งนะหวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะว่าสิ่งที่ผมทำไม่ได้ชี้นำนะ อันนี้คือการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับดีไม่ดี มันขึ้นอยู่กับดุลวินิจของคุณเข้าใจผมไว้ด้วยว่าผมไม่ได้สอนหรือผมไม่ได้ชี้นำคุณ แต่เรากำลังแชร์ประสบการณ์ที่เรากำลังทำอยู่ณขณะนี้เลยเนี่ย ให้คุณฟัง นะครับ ก็ตั้งใจไว้นะเพื่อนๆนะตั้งใจไว้ว่าจะกระตุ้นที่ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ ตั้งใจไว้นะ ทำไมเราถึงต้องกระตุ้น ด้วยปริมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เหตุผลเพราะ ความเย็น แสงมันน้อย ตรงนี้แหละสำคัญตอนนี้ก็อยู่ในระดับสิบ สิบหก สิบหก สิบเจ็ดองศา ถามว่าเย็นไหมเย็น เย็นจน ถ้าพูดว่าข้าวบางชนิดที่มีความไวต่อ ความเย็นแล้วก็แสงเนี่ยเพื่อนๆออกรวงมานี่โดเลยนะ ไม่งวยนะครับ นี่แหละปัญหานะ ผมถึงบอกไงว่าบางทีอ่ะ มันแค่คิดเผินๆไม่ได้นะ